สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลากันวันนี้คุณครูพันธุ์ก็มารีวิวขายตะกร้าให้คุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณครูพันธุ์ตุลากันนะคะตะกร้าสวยๆค่ะใบละสองร้อยบาทค่ะท่านใดสามารถที่จะ ท่านใดต้องการที่จะรับตะกร้านะคะก็ทักมาได้นะคะคุณครูพันธุ์จะจัดส่งไปให้ค่ะวันนี้ก็ไปส่งแล้วค่ะสองใบค่ะวันนี้ส่งไปจังหวัดเพชรบุรีค่ะ คุณพี่ คุณพี่เขา ที่ที่รู้จักกันค่ะที่รู้จักกันสั่งซื้อมาเพื่ออุดหนุนคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะคุณพี่สุดที่รัก ของคุณครูพันธ์นะคะเป็นที่รักที่เคารพ แต่ก่อนก็เคยอยู่สอนอยู่ใกล้ๆกันนะคะโรงเรียนใกล้เคียงกัน ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะก็เหลืออีกเจ็ดใบค่ะ เอฟ ซี เหลืออีกเจ็ดใบท่านใดที่ต้องการจะซื้อตะกร้าทักมาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งที่อยู่มาให้คุมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวคุณคุมพันธ์จะส่งทางไปรษณีย์ไปให้ค่ะ น่าจะถึงเร็วอยู่ค่ะ ท่านใดต้องการที่จะซื้อก็ทักมาได้เลยนะคะใบละสองร้อยบาทค่ะ ค่าส่งก็ไม่แพงค่ะ ค่าส่งก็ประมาณก็แล้วแต่ถ้าเรา ซื้อหลายใบก็ค่าส่งก็จะแพงขึ้นตามน้ำหนักค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะท่านใดสนใจที่จะซื้อตะกร้าก็ทักมาได้เลยนะคะส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรมาด้วยนะคะมาแชทมาที่ไลน์ส่วนตัวครูคำพันธ์ก็ได้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณครูคำพันธุ์ตุลากันซึ่งท่านมีอายุแปดสิบหกปีแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาใน ช่องครูคำพันธุ์ตุลากันเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ